สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้เราอยู่กันในคลิปสี่แล้วครับผม จุบูจุบู
Ban a hero.
อ้าว แบนไพโลครับ แบนแม่งเลยครับ แบนอะไรดี แบนอะไรดี แบน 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 วันนี้
แต่
เรามาเล่น Monkey King กันครับผม ใช่ไหมครับ คุณเบนซ์
อ่าอ่า
แล้วคุณเบนซ์เล่นตัวอะไรเหรอครับเนี่ย
อ่าพยายามจะเล่นแบบกวนตีนนะฮะแบนไนท์ฮาวไปเลย
อ๋อโอเคได้ครับผมสำหรับใครอ๋อวาเดนนะ เขามีคนจองไปแล้ว วันนี้ก็มีแจกทุกตัวนะครับผมก็แล้วแต่ใครจะเล่นนะครับผมก็นะ
Thunderbringer.
ไม่ก็กูเอามังกี้ครับจากตอนนี้ครับ
Wisely. Emerald Warden.
งั้นกูว่าแดมพีอ่ะ
มังกี้นะครับผมตอนนี้
Monkey King.
แหม่
Dampier.
พีเดโดนแบนไปนะฮะ
โอเคครับ
ตันนะครับตันตัน
สะใจมากเลย
เอาสตันมาเลยครับ มีคนขอร้องครับ โอ้
Scout.
นี่ครับ เราก็อยู่นี่ครับ อะไร มังกี้คิงนะสเกลครับรอดูไปนะครับผม ก็วันนี้ก็มีครบทุกตัวเลยใช่ไหมครับ คุณเบนซ์
อ่าครับ
โอ้คุณเบนซ์ก็เล่นแดมเพียโหดใช้ได้เหมือนกันนะครับผม
Aluna.
อารูน่ากับวิสเลเยอร์มาแล้วครับผม
ตัวตัน มีด้วย
Run! Let's get it on.
อ๋อตัวตันมีตัวหนึ่ง
Pestilence.
อ๋อครับผมนะ
ลาตันวะเหรอ
ลากตันครับผม skill แรกนะครับ คุณเบนซ์ก็เพิ่งเล่นนะครับ
เหรอไม่รู้
คงไม่เป็นไรนะครับ เขาไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ได้เล่น
Kronos.
ตัวอะไรมากนะครับผม โอเค เย่ โอ้
ฝั่งนู้นก็มีตันสามตัว
เดี๋ยว อ๋อใช่หรือเปล่า1 2 1 1 2 3ใช่แล้วครับ ทีมเรามี1
มี
1 2 2ตัว2ตัว
หนึ่งกับสอง ตัวตัน
นะตอนนี้ก็รู้สึกจะแหลกๆนะครับ คุณเบนเข้าเกมยังอ่ะ
มา นี่ไงเข้าแล้วแล้วก็เห็นมึงออนอยู่ด้วย
ผมไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะ ตอนนี้ มันแหลกครับ
Mid Wars.
มาแล้วครับตอนนี้
Behold, the conqueror of the heavens!
มังคี
โว้ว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 ยายครับใจเย็น เย็นใจเย็นไอ้สัตว์
Right away!
เอ๊ะ
แหลกๆอยู่นะครับ นี้ ออกมาเลยครับกด รูนไปแล้วครับ
On my way!
เอ้าแล้วกูอะไรทำไมอย่างนี้
A short journey.
นะ
อะไรวะเนี่ย วา เดน
With great haste!
อ๋อวังวา
นะเนี่ยครับผมเรามาพูดถึงฮีโร่กันนะครับผมก็ทีมเรานะครับก็จะมีมังกี้นะครับ
On my way! Easily done!
แดมเพีย วาเดน แล้วก็อามาลา แล้วก็โคนอสนะครับผมอีกทีมก็จะ มีเพสเลน
Right away!
สเกล วิสเลเยอร์ อารูน่า แล้วก็ทันเดอร์บิงเกอร์นะครับผม
A short journey.
คุณเบนเล่นตัว ไอ้นี่นะฮะอะไรวะ
ไอ้แดมเพีย
On my way.
แดมเพียครับจำไม่ค่อยได้นะครับผม
Right away.
จะเที่ยวนะเอ้าโว้โว้โว้ขอโทษนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ
A short journey.
เดี๋ยวก่อนนะ
ฝั่งเรา มีตัวตีใกล้ตีไกลมีวาเดนตัวเดียวโอ้โห
On my way.
ไปแล้วครับ ตอนนี้
Right away.
นะครับผมเราไปโดดเล่นๆฮะเรา ไม่ซีเรียสนะครับ
A short journey.
On my way.
ใจเย็นครับยังไม่มี skill เลย
กูก็แหลกๆแล้วเนี่ย
นะครับผมตอนนี้ก็ ระวังรูนระวังรูน
โอ้
Great haste.
รู้ขอนะขอนะขอนะเอาเดี๋ยวว่าเด่นเก็บก็ได้ไม่เป็นไรเอ้ยเก็บเลยเอาขอ บวกไหม
Thousand years of pain.
มึงจะเอาให้ใครกันแน่วะ
ไปแล้วตอนนี้ เยโดนะครับเราไปคอมโบเล่นๆนะ
เอาทันเดอร์ดิวะ
On my way.
นะอะไรทันดงทันเดอร์กูไม่เอาทั้งนั้นไหนสัตว์ทำไมอ่ะ นะพ้องกับกูเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ใช่บ้านไม่เอา
Chi for my immortality.
โอ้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 ขอโทษ
Great haste.
นะโอ้ไปแล้วครับหนึ่งตัวตอนนี้
Short journey.
นะครับผมก็หนึ่งเอ้ย มันคิวเราได้ดินะครับ คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ
ใครโดนวะ
โทษที เล่นไม่เป็น
โอ้นะ
โอ้ยลาเล่นไม่เป็นเครียดเลยกู
โอ้กูก็เครียดเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนนี้
พี่ขอรูนนะเฮ้ย
ลาเล่นไม่เป็น <laughs> โอ้โห
แบบถ้าสมมติไปบวกตอนนี้ก็น่าจะไหวนะฮะ
เออเนี่ย
กลับบ้านก่อนก็ได้มั้งพี่
วาเดนก็วางวาดอยู่เนี่ย
เนี้ยคอมโบเดียวก็น่าจะตายแล้วนะ
double damage
Easily done.
มีคนตันให้ผมบ้าล่ะ
On my way.
เรารักมวลสงวนตูดครับเราต้องไม่กลับครับตอนนี้โอ้ เอ้ย
บ้านก่อนเถอะเร็วเลือดดิ
อือหือ
โอ้โหอันนี้ไปแล้วครับกลับจริง
นั่นไงกูว่า
<laughs> โอ้หน้ามาแล้วอ่ะ นะตอนนี้เราไปดูเขาบวกกันครับโคนอสเอาไงโคนอสโดนตันครับ พิซเลก็ตันว่าวไปอีกคนหนึ่งนะครับผม มาดูฉากตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วลาละโอ้โหโอ้โอ้ลาละเบิดตัวครับตอนโอ้โหไปแล้วเดี๋ยว
Double damage.
ไปด้วย
One of your structures is under attack.
ไปครับจังหวะนี้บวกแล้ว ลาสเการอดครับโอ้ช่างนี้จังหวะนี้ครับ
A short journey.
จังหวะนี้ต้องไปด้วยดินะครับ
โอ้ยมานาหมดก่อน
I will not be stopped. Wait, wait.
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับผม
With great haste.
เอ้ยตัวหลังกู
Feel 1,000
Illusion.
Chi for my immortality.
โอ้ย
ดับบ่อ
skill cooldown ว่ะโทษ
I will not be
ดับบ่อเลยกู
A short journey.
เออ โอ้โหก็ดูดมานากูจังนะ
Right away.
<laughs> ตีว่า
Chi for my immortality.
โอ้
Easily done.
กินเลือดครับ ไม้มึงมาดิสัตว์
กลับดีโคนอสกลับดี
นะครับจังหวะนี้กลับก่อนเลยครับ เฮ้ยมีประเด็นนะโอ้เชี่ย หลอกกูนะ หลอกไปได้
อะไร
The gods cannot hold me.
อยากจะบอกว่าผมกากนะเล่นมังกี้ก็ไม่ต้อง
Man cannot fathom me.
ด่ากันนะครับผม
ไอ้กากเอ้ย
นะ
On my way.
<laughs> คุณเบนกวนตีนนะครับ วันนี้
Wait, wait, wait.
ไม่ได้กวนตีนเลย
With great haste.
ไปเราไปลุยกันแล้วตอนนี้ ไหนใครจะมาลงมาลุยไอ้สัตว์ใครจะปงมาเปรี้ยว
Wait, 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 wait. On my way.
โอ้ไอ้สัตว์นะ
Easily done.
จังหวะเมื่อกี้ก็โดนลัดไปนะ ผมก็คอมโบมังกี้ไม่ค่อยเป็นหรอกนะพื้นบ้านๆนะ พื้นบ้านนะครับผม
Easily done.
โทษโทษไม่ได้ตั้งใจ
On my way.
โอเค
Right away. A short journey.
อะไร
เอาอารูน่าดีกว่าพุ่งเลยแดงเพียพุ่งเลย
พุ่งไปเหรอ พุ่งไปแล้ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้โดนตันว่ะ
โอ้
โอ้ไปแล้ว จังหวะนี้จังหวะนี้กูไม่โดน นะจังหวะนี้จังหวะนี้เอ้ยลูนเฮดครับ โดนเพสเลนเก็บไปครับจังหวะนี้พี่โอ้พี่เบนเรา กลับก่อนเลยครับ
รอดมาได้ไง
อารูน่าครับโอ้ เกือบครับผม โคนอสก็นะ แล้วตอนนี้นะครับ5 นาทีก็สกอร์5-4นะครับผม ตอนนี้เราก็นำไปอยู่แล้วนะครับผมใช่ไหมครับคุณเบนซ์
เออ
On my way.
จังหวะนี้
แม่งลูน่ากับทันเดอร์ใกล้ตาย
อารุณาทันเดอร์
แม่งใกล้ตายตลอดเลยฮะแต่เราจังหวะไม่ได้หรือเปล่านะครับมันตันเยอะกว่านะประมาณนั้น
I will not be
เอากูกดทำไมวะเนี่ย
A short journey.
นึกว่าขวานครับเล่นจนโอ้โหชินแล้วตอน
อะไรวะ
นี้
Right away. Chi for my immortality. A short journey.
หาให้ดูกูออกของเหี้ยอะไรมา
ไหนครับคุณเบนซ์เอาของอะไรครับ โอเค
ขวดขวดขวดมานา
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
A short journey.
ไม่กล้าไปวะ
มึงพุ่งแล้วเปิดอ่ะชนะครับพี่เบนซ์
เปิดที่อะไรดูแม่งมาเป็นฝูง
มึงพุ่งเข้าไปหนึ่งอ่ะ
ตัวตันมีตัวอะไรมั่งวะนั่นน่ะด้วงหนึ่ง
มีคนตาม
ไอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตาม
โอเคโอเคเดี๋ยวหาจังหวะมันเปรี้ยว
มึงเนี่ยพุ่งไป1-3โอ้โหเอ้ย 1-4
หนึ่งสามหนึ่งสองเอ้ยสองสอง
มันมา skill ใส่ผมทำไม เราไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ย
Easily done.
<laughs> นะครับผม
โดนระวังระวัง
ตอนนี้ รอให้แมลงหมดอะล่อมาล่อมา ล่อตูดล่อตูดล่อ ทำตัวหน้าดาวครับ ทำตัวหน้าดาวจังหวะนี้ จังหวะนี้ทำตัวหน้าดาวไว้ก่อน
Done.
เราเป็นดึงดูดครับเพราะว่ามันลดเกาะเรานะ
Easily done.
บวกไม้ตัวเธอ
On my way.
ไอ้มึงแน่ใจนะว่าถ้ากูพุ่งไปแล้วกูจะรอดแล้วมึงจะช่วยกู
เออช่วยอยู่แล้วนะ
ถ้ากูพุ่งไปแล้วมึงไม่ช่วยนะ เอาแล้วนะ
พุ่งดิเออเอาเลย
เอาแล้ว
จังหวะนี้
เอาแล้ว
เอาไปแล้วครับจับไปแนบหนึ่งตัวครับผม ตอนนี้โดนล่อครับตอนนี้ โอ้เอาไปแล้วหนึ่งตัวเอ้ย
โอ้
นะผมใกล้ตาย ทันเดอร์ฝ่าเรียบเลยครับผม
กวาดเรียบเลยทันเดอร์
Am born from chaos.
ตอนนี้เราต้องรีบไป combo แล้วครับ ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้นะครับผม
โอเคอีก500ได้รองเท้าละ
On my way. Wait, wait, wait.
ทันเดอร์มาปุ๊บ
โอ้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  no no เพชรเลน ฉันรักเธอ
Right away.
โอ้ ขอโทษ นะที่ ผมจับให้ไม่ทันนะครับผม
With great haste. Right away.
เกมนี้ ไอ้สัตว์เอ้ย
Easily done.
ตัวหน้าเด้าจังโก
เดี๋ยวขอคนมาครบก่อน
With great haste. Right away.
นั่นก็ตอบจังเลยนะ โอ้เก้าถอกูไปหนึ่งดอกครับ
With great haste.
เดี๋ยว
Right away.
กูมาร์กเองกับมือเลยเมื่อกี้ มาดิ
Easily done.
จังหวะนี้เดี๋ยวเราก่อนนะครับ
On my way.
โหทันเดอร์เอาแยะ
Right away.
บวกไหม
เอาเลยเนี่ยรออะไร
เอ้ยช่วยด้วยตัวเธอ
มานาหมดตัว
ทำตัวนะโอ้ ทำตัวหน้าดาวครับโดน skill ไปครับอย่างนั้นก็ตายเลยครับ โอ้โหวาเดนเราโหดมากครับ
Heavens! A short journey.
โอเคอันติก็เก็บได้หนึ่งแล้ว
โอ้ย เมื่อกี้ skill พลาดครับผม
Right away.
จังหวะนี้มีมาซ้อนอีกแล้วครับ
มาช่วยกูหน่อย
With great haste. Wait, wait, wait. A short journey.
เลือดดีกว่า
คนตามมาซ้อนเรื่อยๆนะครับ โอ้โห มึงมาอะไรวะเนี่ย
ไอ้โดนเหรอ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวไปเก็บกวาดทีหลังโอ้โห
Born from chaos.
มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเมื่อกี้
เออออกเลยดี จังหวะนี้ออกเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะผมเล่นมังกี้กากมากเลยตอนนี้
You will feel 1,000 years of pain.
ทำตัวหน้าเด้า นี่มันตันเยอะนะครับผม
On my way.
อืม ไอ้ตัวที่ขว้างขวานนี่ตัวอะไรวะ
ขวาไหนอะครับ
ตัวเชี่ยอะไรวะ ที่ถ้ามันใช้แล้วย่อส่วนอะ
อ๋อก็วิสเลเยอร์ครับผม
Easily done.
ลาถึงกันงี้
Journey.
โอ้จังหวะนี้ค้างอีกแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว3-4 ตัว
Easily done.
ตอนครับตัวหน้าด้าวไว้ก่อน
Right away. A short journey. On my way.
โอ้เยอะครับเยอะ
Right away. A short journey.
อ่ะ
With great haste.
ป้อมป้อมเอาป้อม
เอา
Short journey.
เอาเลยเหรอ
On my way.
มันเป็นบ้า
Easily done.
โอ้คนน้อยเราไม่ได้ครับ
ป้อมป้อม
A short journey.
โอ้ยว้าว
I cannot be stopped. Right away.
โอ้โหพี่เบนได้แล้วหนึ่งตัวครับ
เปล่าหรอกมันยืนนิ่งให้กูตี
With great haste.
เลือดมันเหลือนิดเดียว
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ทำตัวหน้าเด้า
I need chi.
โอ้ยมานาหมด
โอ้
On my way.
ตัวหน้าเด้าอย่างนี้โอ้อันตีอีกแล้วครับพี่น้อง อันติเฮนเดอร์นี่น่ากลัวมากครับ
Disciple of immortals.
ไอ้ถึงกับพูดไม่ออกเลยครับแม่
ใช่ครับ มีดแดกครับ
A short journey.
นะสังคังแดก
On my way.
พึ่งไปมังกี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอเพื่อนก่อน
เออใช่รอเพื่อนก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไรอะไรอะไรบีเบนทำไม
อืมดูมาลาเขาบอก <laughs> รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน เมื่อกี้ใครบอกว่าเล่นไม่เป็น
อ๋อ โอ้
ชัก
โอ้สัตว์นะ
ก็ยืนดูดเวล
แล้วผมตอนนี้
Easily done.
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาดิ
Right away.
เออไปข่มขู่ครับไปข่มขู่เล่นๆครับ อย่ามายุ่งกับป้อมกูนะครับประมาณนั้น
Invisibility.
โอ้ใจเย็น
พลัง เกาะ
With great haste.
ไอ้ตัวดวงนี่อันติมันเป็นยังไง
บวกเลยบวกเลยวาเดน
พลัง แบมเพียก็เอา
Chi for my immortality. With great haste.
เยี่ยแม่ง เห็นกูมันบานสเกล
Easily done.
นะโอ้ผมถ้าหน้าตัวหน้าเด้าไป
ไม่มีใครช่วยกูเลย
โอ้ย คอมโบมั่วไปแล้วนะเมื่อกี้
เอาสเกลเลยดิ
ไม่มีหรอกคุณเธอ
800โอเค อีก800ได้เจาะเกาะ จะเจาะมันให้หมดเลย
มา
โอ้ยเมื่อกี้เก็บอันตีได้2ขั้นแล้ว
ครับ
เออแล้วตายก่อนไม่มีใครช่วยเลย งอนนะเนี่ย
โอ้
ไอ้ดวงนี่
เอ้ยดวง
ตลอดเลยนะมึง
มีประเด็นไหม
ตลอดเลยนะมึง ตลอดเลยนะมึง
วางวางวาง
ฆ่าแม่งดิ
โดนอีกแล้วครับจังหวะนี้
เออ
Massacre!
โอ้พี่เบนเขาโอ้แบบ โหดจริงครับ
ใครฆ่ากูใครฆ่าลาบอ่ะ
ใช่ครับพี่เบนเราโหดนะ
พุ่งมา นั่น double damage
แอมเข้าเลย
โอ้ยไม่กล้า
โจมตี
ตีแม่งดีเฮีย เอา
ตัวหน้าเน่าอย่างนะเอ้ยได้อันเตะ
จัดการให้แล้ว อันตีไม่ได้กูดาวอยู่
โอ้จังหวะนี้ได้สองครับจังหวะนี้ โอ้โห
Nemesis Retribution.
ตายอย่างมีเกียรติครับผม
เอ้ยโอ้ยนิดเดียว
Double tap.
โอ้ เอ้ยได้อยู่ครับ
Double tap.
นิดเดียวครับเมื่อกี้ถึงกันร้องครับผม
Nemesis.
The gods cannot hold me. Man cannot fathom me.
ได้วิ่งวอล์ก แล้วครับ จังหวะนี้มาไหนๆก็บวกครับ บวกเอ้ยรูนวิ่งวอล์ก
โอ้ไม่ทัน
โดนแย่งแล้วครับจังหวะนี้ เอาไหม
Easily done.
เฮ้ยออกวานมาออกวานมา
Right away.
งานไม่ได้แดกสเกลเลย
เอาไหมเนี่ยบวกไหมบวกไหม
Right away.
รถก่อยอยู่
Cheese my immortality. On my way.
รอก่อนรอก่อนเอามาไปแล้ว
I be stopped. Right away.
มันก็จังเลยนะ
A short journey.
เขา
โอ้โห หวานสเกลเต็มที่เลยครับ ตอนนี้ที่มีปัญหานะครับก็คือคล้ายๆแบบนั้นนะ
โอ้ ฮะ
ดีแดม
บวกไม้
เมื่อกี้อะไรดำ
A short journey. I will not be
เอาไปมังกี้
done.
โอ้เสียตังค์มากเลย
เมื่อกี้ลืมโดดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
Retribution. One of your structures is under attack. Double tap. Serial killer.
เรียบร้อยครับ
Hat trick.
แฮกทริกครับโอ้โหสุดยอด
Massacre.
ไอ้ double damage
เมื่อ กี้โดนสเกลซูมช่วยนะ
ไอ้เอาไปเอา
ขอรูนแดมได้
เอา มาดิ กดเลยกด
โอ้มังกี้
Double damage.
คือรุ่นกู
อือหือตัวอะไรวะเมื่อกี้
ได้วิ่งมองแล้วสบายใจครับ
Ultimate Warrior.
เรียบร้อยไปหนึ่งทำไม <laughs> นะจังหวะนี้หนีก่อนนะ โอ้หนีก่อนเลยครับเข้าป้อมอย่างเดียวจังหวะนี้เอาไอ้นี่ก่อน
ช่วยกูหน่อย
Serial killer.
หนีเข้าบ้านอย่างเดียวตอนนี้
Behold, the conqueror of the heavens!
ใจเย็นผมได้วิ่งวอล์กแล้วรู้สึกสบายใจมากเลยครับตอนนี้
แต่เขามันไล่กูช่วยกูหน่อย
Wait, wait, wait. Easily done. On my way. I am the Great Wall of Newerth.
โอ้ไปเปรี้ยวครับ
ป้องกันบาดไว้ให้ดีนะเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยอันตีเลยเออโอ้โหโหดมาก โอ้ตอนนี้ได้3ดอกแล้วเอ้ยได้3ดวงแล้วใช่ไหมครับเอ้ย
เอาแล้วใครช่วยกูเลย
โอ้โห
โอ้ยพวกมึง
ก็ ไปเปรี้ยวไปนะ
โคตรรักกูเลย
Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไอ้พวกมึงนี่
เราไม่เอาป้อมเขาบ้างเหรอ
เอามาดิ
เออ
Illusion.
กำลังรออยู่พอดีเลยคำนี้
Haste.
ดันยาวดันพร้อมกันไป
Key for my immortality.
โอ้ยมันเหมือนมันเห็นว่ามันหวาดฟ้าป่ะนะตอนแรกมันก็ไม่เห็นหรอกนะ กูอะลืมดูเอง
มันฝากสเกาไงไม่รู้เหรอสเกาฝาก
เออก็รู้อยู่ แล้วเกามันเอา
Serial killer.
ง่ายอยู่นะวะ
Wall of Newerth.
นะตอนนี้รู้สึกเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ
Ultimate Warrior.
A short journey.
เห็นมันหนีตาม
เอาป้อมเลย โอ้โหพี่เบนซ์
Double tap.
ลาดครับ
เรา last shot ไปแล้วครับ
ตีป้อมช่วยกันดิ
เอ้ยดิเอาป้อมดิ
Ultimate Warrior. Massacre.
เอา แล้วจังหวะ <laughs>
เชี่ยมานาหมด
Legendary. Double tap. The Legion has destroyed a Hellborn tower.
เอออย่างน้อยก็ได้ป้อมนะ ขอโอ้โหมึงเอ้ย
Illusion.
เอารุนลา
เย็น
ลัดไปติดต่อกัน3 ครั้งครับ
ทำตัวหน้าเด้าจริงๆครับ
แน่ๆๆๆมันลดเกาะกูอีกแล้ว ไอเดี๋ยวกลับบอก่อนนะครับ ไปออกของโหดแป๊บ เดี๋ยวเจออันนี้หงิดเลย
อะไรครับ
เดี๋ยวดู
With
อยากเห็นใครตายมาก
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรทำอะไร
พอละแค่นี้แหละ
เฮ้ย อะไรไอ้ด้วงไอ้ด้วง
Serial killer.
โอ้จะลาดหน่อยก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
<laughs> ของ
การแย่งเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
อ๋อครับผม
และก่อนหน้านี้กูทำอะไรอะ
Serial killer. Legendary.
โจมตี
Onslaught.
กูก็จังเลยนะ ดูว่าจังหวะบวกอย่างงี้
ดูตอนแรกฆ่าได้หนึ่งตายเป็นตายห้าตอนนี้อะไรโป
ขอรูนขอรูน
บวกไหมบวกไหม ซาเลก็ทำตัวหน้าเด้าตลอด
บอกเลย
Easily done. Chi for my immortality. With great haste. อู้มันเห็นเว้ยโอ้ยนิก
เอาแม่งเลย
โอ้โห
Ultimate Warrior.
จะสไลด์ลัดไม่ได้ครับจังหวะนี้
Savage Six.
อันตี
Ultimate Warrior.
กูหน่อยช่วยกูหน่อย
โอ้ได้เยอะครับได้เยอะ
Haste.
เย็ด
Legendary. Double tap.
เอาไม่ไล่ล่ะ
ไม่ไรอ่ะ
Domination. Nemesis. Massacre. Champion of Double tap.
โอ้
Nemesis. Legendary.
ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกับกู โอ้คุณนึกว่าจะถึงนะ
Onslaught. Blood hat-trick.
ขอบใจกูด้วยอมาลา
โอ้
Blood.
เอาตายตาย
Nemesis. Massacre.
นะออกอันนี้เลยดีกว่าไอเทมชิ้นนี้ครับตอนนี้22นาทีก็สกอร์เท่าไหร่แล้ว
Double damage.
48-24นะครับ
Bloodbath.
จาก Immortal แล้วครับโอ้ สุดยอดจริงๆครับ ไม่ธรรมดาครับ
ไหนตัวไหน
On my way.
อยู่กับคนที่เขาทำใจ
เอ้ยติดโอ้โหโดนย่อส่วนแล้วกูก็โดนผิวนะ
Wait, wait, wait. A short journey.
Onslaught.
อะไรเนี่ยโอ้
Savage Sick.
เออ
ไปครับโดน
With great haste.
หนีก่อนแล้วครับ
A short journey.
มึงก็เอาจังเลยนะ
ไม่ใช่ช่วยเพื่อน
โอ้เหรอครับ
เออ
เอาเว้ยโอ้โห
Great haste.
เฮ้ยวาเดนมาเดนมาเดนใจเย็นมาเดน
Massacre.
Short journey.
โอ้ไปแล้ว
Bloodbath.
บาทแล้วตอนนี้เงินบาทกำลังมาครับตอนนี้
On my way.
เงินบาทจะมาไหมครับ
Regeneration.
Of immortals.
เอายืนนี่มาเลยมาเลย
I am born from chaos.
Bloodbath.
บาทอีกแล้วครับ
Immortal.
เสียงนี้ครับ
Nemesis.
ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วเป็นตำนานครับใช่ไหมครับ
อ่า
Easily done.
ตอนนี้ก็23 นาทีแม่งก็ยังไม่คอนกันสักที นะครับ
With great haste.
ผมก็เล่นมังกี้
ฝั่งนู้นคอนแล้วฝั่งนู้นคอนแล้ว
เล่นมังกี้โอ้ก็กากมาก
Immortal.
อีโมโทแล้ว
Immortal.
อีโมโทอย่างนี้จะโหดไปไหมนะครับ
Not be stopped. On my way.
เรียบร้อยครับ
อะไรวะจะลาดซะหน่อย
Done.
นะผิดทางของส่วนรวมของส่วนรวม
เหี้ย
แพ็คด้วยครับจังหวะเมื่อกี้
Wait, wait.
โอ้โหร้อยคิวครับในเลชั่นโอ้โหจะเปลี่ยนโน้ครับ
Great haste.
หมดแล้วนะจังหวะนี้
Easily done.
ไม่ได้แล้ว
On my way.
โอเคครับได้ถึงวอนคิวครับผม
Wait, wait, wait.
พี่แดงเราจะลาดอ่ะครับฝันไปพันไปครับผม
ก็ลาดไปได้ละสองตัว
ตัวเดียวพอที่นะ
เอาใหม่ก็ได้
เฮ้ย
Short journey.
โอ้ยขอโทษโอ้หนาวเลยครับจังหวะเมื่อกี้เอาแล้วเอาแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะไงจะไงไปแล้วลาลาลาโอ้โหโดนชาร์จนะครับ
Absolutely spiffy.
Conqueror of the heavens!
1,700ครับผม เดี๋ยวเสียงมือถือ เข้านะครับเดี๋ยวสู้นะ
With great haste!
ไปไหนก็ไปเดี๋ยวกูจัดการ เอง
A short journey.
ล้อเล่นนะครับเดี๋ยวผมไปแล้วครับ นะ
With great haste!
ไม่หิวข้าวจึงเบยแล้วก็ง่วงนอน ด้วยนะครับผม
I will not be stopped!
คีปกูก็ไม่ให้ครับ
เกลียน
Right away!
แรก
อะไรอะไร
Easily done!
โอ้ยโอ้โห
พุ่งเลยเร็วดิ
พ่อ
โอ้โห
กว่า
ลัดกูเองแหละ เอ้ย
ตอนนี้ดีกว่า
โอ้
Invisibility.
กูงอนมึงได้ไหมเนี่ย โอ้ ดาว
On my way.
ดาว
Serial kill. Double tap. Massacre.
โอ้โหไป
Ultimate Warrior.
แล้วครับ
Hat trick.
I say.
Legendary. Quad kill. Nemesis.
ก็ในวันเสร็จ
Nemesis. Genocide.
คอนเนอร์ครับ เอ็นเนอร์ครับเอ็นเนอร์ครับผม
Onslaught. Annihilation.
แม่
Annihilation ครับโอ้
Victory.
โหคอนแล้วครับเนื่องจากเรา
เร็ว
Legion wins.
ได้นูโซแล้วนะครับผม
ใจเย็นใจเย็นกำลังสนุกเลย
I will not be stopped!
Bloodbath. Nemesis. The Legion has destroyed a Hellborn tower.
นะดูครับดูก่อนจบก่อนจบ ขอสักนิดเถอะนะครับ
ก่อนจบครับ
เยียนมากครับจังหวะนี้ มึงกูไม่ให้มึงหรอกก่อนจบอ่ะใครจะได้โอ้โห
Double tap.
ได้ปิดฉากนี้ไปครับ โอ้โห มิดบอลมันไหมครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วก็แอดมาเล่นกันได้นะครับผมสวัสดีครับ
มาก บาย